เอ้ยขอนเห็ดนางรม มึงดูมึงดูมึงดูกำลังขึ้นตุปูติปิ ตุปูติปิพุ่นพุ่นพุ่น อุ้ยขึ้นบักเยอะเลยอ่ะ นี่สวยและใหญ่มากอ่ะ เอ้ย โอ้ย สวัสดีค่ะแม่ขวัญจ้า สวัสดีวันวันศุกร์ค่ะที่สิบสี่ค่ะ สิงหาสองพันห้าร้อยหกสิบสามหลังวันแม่มาเนาะค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปเข้าป้านค่ะ หาโมงแรงแล้วหาโมงแรง ยี่สิบห้าองศาค่ะช่วงนี้ช่วงนี้ร้อนๆอยู่ปะ สนใหญ่จ้าข้าง กะเข้าป่ากันหลังฝนตกค่ะเมื่อคืน ฝนตกมา เมื่อเมื่อคืนนี่ค่ะ แล้วก็เมื่อว่านก่อน กระตกน้อยหนึ่ง ไปเบิ่งว่ามีเห็ดหยังขึ้นแน่จ้าปะ มุพุ่นกับเห็ดไข่เขาเห็นมาหัวขาวๆนะจ๊ะ เห็ดไข่เห็ดไข่ บ่ว่าแต่พุ่นเด้พี่นี่กับแม่นนี่นี่นี่ นี่ค่ะนี่ก็เห็ดไข่เขาค่ะ มา อุ้ย เว้ยเจ้าของลาดตาดอยู่เกือบเกือบไม่ควันดึงออกมา โอ้ยสภาพ ยับเยินค่ะ เบิ่งดอกนี้เบิ่งดอกนี้ นี่น้อยติ๊ปินี่น่าจะได้กินจ้ะ อุ้ยสวยสวย สวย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 จ้ะ งาม หาโมงแรงก็จะเบิ่งคึมคึมมืดมืดแน่นึงอ่ะอยู่ใต้ห่มสน โอ้ยมีแต่เห็ดไข่เห็ดดินเท่านี่ค่ะ ขึ้น นี่พี่ค่ะ เอา ปูดขาวงามเลยค่ะ มันอยู่ในห่มมันเลยบอ เลยบออัน บ่เข้มแห้งไงสีเห็นบ่สีออกเลี่ยๆแต่ออกเขียวๆค่ะเห็นอยู่ว่าเขียวๆโอ้ย เจ้าของก็กำลังไป อุ้ย เบิ่งดู เตือนเทือนอยู่เทิงๆเลย ให้ครับคอซะ โอ้ย <laughs> คนหมาค่อยกระตื่น บ่เอาก็ได้ดอกนั้น โอ้ยก็เฮ็ดแม่ขวัญหลอนซั่นเด้ค่ะเห็ด เป็นแต่มีเจ้าของไงวะ อุ้ย ป๊อดฝนมา เห็ดมาเห็ดไข่มา เจ้าของก็หลายค่ะ สวยๆ จากโฟกัสใส่ได้กล้อง งามอยู่งามอยู่ ทำพวกค่ะเห็ดไข่เฮา ตุปุติปิขึ้นมาอยู่ มีแต่เห็ดไข่ค่ะ เห็ดเผิงเฮาบ่เห็น โอ้ย แม่ขวัญกระยานพ่อเจ้าของมันค่ะ พุ่นพุ่นดอกหนึ่ง มา ขึ้นมาตุปุติปิ เห็ดไข่เฮางามๆค่ะ เห็ดไข่งามๆพวกค่ะเห็ดไข่ เจนเทินเจนเทนตุปุติปิอยู่นี่ค่ะ เป็นแต่เห็ดไข่นะ โอ้ยแมงจน แมงจนแมงจน ได้ได้ ดอกนี้ก็แก่แล้วล่ะค่ะมีเจ้าของน้ำเห็นว่าตัวนี้หน่อยอยู่นั่น เอาดอกเดียวเนี่ยพ่อ มือพี่พี่เห็ดไข่เขาคืองามแท้ แต่มีเจ้าของบ่ โอ้ย งามหลายเนาะแม่งดู ไปโหลดมันอืด ดอกน้อยๆก็แว่งจนว่า อู้แต่ว่า ขาแน่นมากขาแน่นมาก เห็ดไข่ของเรา โอ้พี่พี่ พี่พี่เขาเบิ่งแม่นเพิงยังนี่ เป็นเพิงเพื่อพึ่งกำมะหยี่จานบ่ หลังมันสิคือกำมะหยี่ เห็ดพึ่งกำมะหยี่ บ่แซ่บคือหมูแต่ว่าก็กินได้สองดาวอยู่ เห็ดเพิงกำมะหยี่จ้ะ ลิโอลิโอ น้องพี่จุหนึ่งมันก็ หมุนจนโอ้ ดอกน้อยๆ ตุปุหัวก็แก่ๆกันนี่ ค่ะ เอ้ยงามอยู่งามอยู่ สวยค่ะ โจ งามอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยพุ่นพุ่นเห็ดเพิง เห็ดเพิงแก่แล้วเห็นไหมค่ะเจือนเทินอยู่นั่น ค่ะ มันก็เห็นไหมเห็ดเพิงเฮาเปิด ขางามอยู่ เฮ้ย บักใหญ่ค่ะเจือนเทินเลย เจือนเทินและเพอเวอร์เลยพุ่น มึงนะ ครับ ไปกี้ตำเกี้ยวอีกมาเฮา โอ้ยมีเจ้าของกับบ่บอกข่อยเนาะ เฮ้ย โอ้ยนั่นนั่นเห็ด เห็ดไข่เห็ดไข่ เห็ดไข่ถ้าไม่ใช่เห็ดเรานี่ บุ้ยสวยๆจ้ะ งามๆมึงดู ขาอุปุเลย เห็ดดินเฮาก็สิเปื้อนๆหน่อยนึงจ้ะ บุ้ยขา ขาสวยมาก นี่เด้ โอ้ยอันนี้ก็ขาก็สวยค่ะ ลอกสปอร์ออกค่ะ อุณหภูมิยี่สิบห้าค่ะมันสิเอาเอา หลังฝนตกมือมือเช้านี่ โมแมนมือคืนเช้า แต่เดือกอะค่ะแต่มือเช้าแต่เดือกเลย เช้าตรู่เลย ไปกี่ไปกี่ อืมเพิงยังคะเนี่ย วาตาลีโอหอบด้วยค่ะว้ายแก่แล้วค่ะแก่คักแล้ว เพิงกำมะยี่อะเนี่ย อ๋อนะคะเพิงนางงามว่ามันสิบ่พอแล้วมื้อนี่ ว่ามันสิบ่ออกมึงดู ว่ามันสิบ่พอว่ามันสิบ่ออกค่ะ โอ้ ขาด โอ้งามงามอ่อนๆจ้ะ งามงามอ่อนๆงามงามอ่อนๆ โอ้ขากระแม่งจนว่า แต่ว่าสวยอยู่สวยอยู่ อือ งามอยู่ค่ะ โอ้ขากระแม่งปะ อุ้ยได้อยู่ เลิศค่ะเลิศงามอยู่งามอยู่ เดี๋ยวเพิงกำมะยี่เฮาแก่แล้วก็ลวกได้คือกันกับเพิงทั่วๆไปค่ะในซุ้ม ซุ้มเพิง ลวกกำมะไอ้ลวกฟองน้ำใต้ดอกลวกสปอร์ออกนั่นแหละ ไปเห็ดไข่งามๆจ้ะ งามๆงามๆอุ้ย โอ้โห แม่นเนาะ ยังวะ บางดอกก็มีแบบเจ้าของสองสามโตโพดโพยังวะ งามงามงาม อืมปุ่นค่ะ เพียเพียงามงามค่ะ เขาเรียกแฝดเห็ดพิษจันบ่ เห็ดไข่มุกเลยเห็ดข้าวกี่ของเรานี่เองค่ะ โอ้ยงาม นี่สวยๆ มีแฝดพิษด้วยค่ะเห็ดนี่ระวังเด้อ เห็ดนี่มีแฝดพิษนะจ๊ะ ออกไปเขาก็จะลอกหมวกมันออกสิค่ะ บ่มันออกสีชมพูค่ะแล้วก็หอมหอม นี่เด้ ตัวนี้แม่งหัวนี่หัวนี่แม่งจนว่า บ่ได้ โอ้ยเห็ดอะไรนั่นเห็ดอะไรเห็ดเพิงเขาบ่ เพิงขึ้นเห็ดเพิงขึ้น ตะเมาะเลย เนี่ยเพชรเห็ดเพิงเขาขึ้นไง ป๊อดมันจะบนขา บืดสวยมากอะเพิงนางงามเลยเพิงนางงามค่ะงามงามมึงดู โอ้ย โอ้ยปวดโพบักโมบักเตียง คอยว่าแล้ว อุ้ย ขอซะไปกินดอกอื่นเอากินอย่างอื่น อุ้ยขาก็สวยค่ะ ขาก็งาม สวยๆ เบิ่งดูเห็ดนางงามเลย งามของวันเลยจ้า เผิงเฮาในตะลองน้ำมา เป็นตะได้ไหมเนี่ย เป็นตะได้บ่ล่ะค่ะ โอ้บ่ได้ดอกมันติดล่าจ้ะ บ่ได้บ่ได้ เดี๋ยว นายแม่ ค่ำแล้วครับค่ำแล้วครับ เห็ดหยังซั่นนี่ โอ้เห็ดเพิง เพิงกำลังมา เพิงกำลังขึ้นค่ะตะเมาะตะแมะ อืม โอ้อย่างสวย งามเลยค่ะ เพิงงามเพิงงาม ขาก็งาม เลี้ยงไรแม่งก็หมด อืมเบิ่งดูปุ่นปุ่น ก็เห็ดงามงาม เห็ดนางงามนางงามงามมาก ป้ามาเจ้าเบิ่ง สวยและใหญ่อะ นี่สวยและใหญ่มากอะ โอ้ยเฮ้ย โอ้ย มีมีเจ้าของ เจ้าโตละเจ้าของ งามงามค่ะ สวยอยู่แต่ว่า เหลืองแล้วเหลืองแล้วทั้งนี้ โอ้ยแมง แมง แมงจนว่า มึงดูผล นี่ก็จะออกจ้า มันเหลืองแล้วมันบ่แสบค่ะ ต้องเอาซุปมันยังขาวๆอยู่มันจังมันแสบมันเหลืองแล้วมันสิเป็น ฟาร์มฟาร์มเป็นคือฟองน้ำแล้วก็ลื่นๆนะจ๊ะ โอ้อันนี้สวยเห็นไหม พอมันงามมันก็ลวกง่ายจ้ะ สวบสวบ เลือดเลือดค่ะ เห็ดหยังเขานี่ ป๊าดมาเจ้าเบิ่ง โอ้ เปิดเห็ด เห็ดข้าวกี้เห็ดไข่มุกเขาหน่อยค่ะมึงดู งามงาม มีแฝดพิษด้วยค่ะระวัง โอ้ยกำลังตุปุขึ้นมา นี่สุดยอด เห็ดเผิงเห็ดเผิงหวาน เมื่อย ติดเหลืองติดเหลืองค่ะติดเหลือง ติดเหลืองแต่เกิดเลยค่ะ อ๋อเห็ดไข่เพอเวอร์เลยค่ะ เป็นเป็นแต่มีเจ้าของแต่ โอ้ยงามอยู่งามอยู่ได้ได้ได้บ่มีเจ้าของน้ำ เลิศมากค่ะเห็ดไข่เพอเวอร์เลย เพอเวอร์เลยค่ะสวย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  เรียว เฮ้ อืม เปิดเห็ดไข่แต่เห็ดไข่สวีเดนบ่หอมคือเห็ดไข่บ้านเฮาเลยจ้ะ เอ้ยขอนเห็ดนางรม มึงดูมึงดูมึงดูกำลังขึ้นตุปูติปิ ตุปูติปิพุ่นพุ่นพุ่น อุ้ยขึ้นบักเยอะเลยอ่ะ เบิ่งเนี่ยตุปูติปิเต็มเลยขอนเห็ดนางรมแม่เบิ่งดูเบิ่งดู เบิ่งดูเบิ่งดูเบิ่งดู โอ้ย ลากเมียบ้านมังลีโอเฮา <laughs> โอ้ย ขอนเห็ดนางรมขอนเห็ดนางรม อุ้ย ป้านมาเจ้าเบิ่ง ขาอ้วนมากขาอ้วนมาก อวบแบบสุดๆอ่ะโอ้โห หอม ขาอ้วนขนาดเลย ดู เพีย ดอกอื่นหน่อยๆอยู่เลยค่ะเอาไว้ก่อนดอกอื่นไปแค่นี้ก่อนเสียดาย เดี๋ยวค่อยมายามมัน หมดแล้วค่ะวันนี้ประมาณนี้ค่ะ ไป เห็ดไข่เฮา โอ้ยเห็ดไข่ ห่าง เอาว่ามันไม่สิบ่พอเธอมานี่ป้าดมึงดู อุปุอยู่ อุปุอยู่ งามมากค่ะหัวไม่ขีดเฮา เพิงขาไล่หัวสมค่ะ หัวสมซุ้มนี่ขาวๆนี่ ที่เป็นอีกแอบซบ แล้วก็มีเทียเกซบค่ะ แซ่บป้อไหมนะ ถ้าทางจะแซ่บนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน